สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาที่ท้องสนามหลวงนะครับ นมัสการพระบรมสารีริกธาตุที่ ท้องสนามหลวงนะครับวันเสาร์ที่ 2 มีนาคมพุทธศักราช 2567 ครับผมก็เป็นบรรยากาศ ของ สายธารศรัทธามวลมหาประชาสาธุชนนะครับที่มานมัสการพระบรมสารีริกธาตุนะครับ ขอนำบรรยากาศมาชมโดยทั่วไปนะครับผม ครับนี่ค่ะบรรยากาศที่ มวลมหาประชาสาธุชนนะสายธารศรัทธา นะครับผม ก็ วันสุดท้องน้องสุดท้ายนะพรุ่งนี้วันสุดท้ายนะครับผมวันนี้ นะครับผม บรรยากาศนะครับผม
พี่ ฝากถ่ายหน่อยได้ไหมพี่มีขาแล้วขอบคุณมากครับพี่
ได้ พี่ ได้ครับขอโทษครับผม ฮะ วันนี้ก็
ขอบคุณมากครับ
เก็บบรรยากาศขอโทษนะเดี๋ยวถ่ายให้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับเชิญครับเชิญครับ นะฮะโอเคสวยมากเนาะสามท่านนะครับผมโอ้สวยงามนะ1 2 3ไออันนะ1 2 3นะครับ1 2 3 1 2 3โอ้สวยครับผม ลองเช็คครับสวยงามครับสวยงามสาธุโมทนาครับโมทนาครับ
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากเลยครับ
ครับผมก็ บรรยากาศฮะสาธุชื่นใจนะครับผม ตอนนี้ฮะวัน เสาร์ที่ 2 เสาร์ที่ 2 มีนาคม 2567 นะครับผมที่ท้องสนามหลวงครับผม สายธารศรัทธา สาธุชนฮะสายธารศรัทธา มวลมหาประชาสาธุชนนะครับผมก็หลั่งไหลกันมา เป็นจำนวนมากนะฮะ น่าชื่นใจนะครับผม ที่ขณะนี้นะฮะ โอ้ชื่นใจจริงๆนะครับผม เป็นความศรัทธานะฮะว่า เรารู้ผิดชอบชั่วดี ก็เพราะพระพุทธศาสนานะครับพระสงฆ์นำมาสั่งสอนเผยแผ่ เราก็มีการบันทึกภาพนะฮะ ภาพประทับใจจริงๆนะครับผม นี่ครับผม สาธุสาธุ ก็ ภาพน่าสนใจฮะ ครับ อยู่มุมกว้างนะฮะ ใกล้ๆนะครับผม
วิชโย โหหิ ชยาสุ ชยมังคะเล อปราชิตบัลลังเก สีเส ปฐวิโภคะเร อภิเสเก สัพ
ครับผมก็ขอนำชมบรรยากาศเพียงแค่นี้นะครับผม ได้เห็นสายธารศรัทธามวลมหาประชาสาธุชนนะครับ ที่ท้องสนามหลวงได้มากราบพระบรมสารีริกธาตุนะครับ แล้วก็พระธาตุพระอัครสาวกครับผม น่าประทับใจมากเลยนะครับผม แหม ชื่นใจนะฮะ สวัสดีครับ
ทินัง กายกัมมัง วาจากัมมัง ปะทักขิณัง ปะทักขิณัง มโนกัม